แจกสูตร Mocha Harmony ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ สวยมากแล้วก็อร่อยมาก แม่กินแล้วอร่อยมาก layer เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ลงตัวมากเลยค่ะ หอม นัว นุ่ม ใครเป็นสายกาแฟช็อกโกแลต รับรองเค้กตัวนี้อร่อยมากค่ะอ่าสามารถทำขายก็ได้ ทำกินก็ได้ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของของตัวเค้กนะคะ วันนี้แม่จะใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะเก้าคูณเก้าค่ะอ่าส่วนผสมก็จะมีอ่าอันนี้ก็คือตัวแป้งนะคะ จะมีตัวแป้งเค้กแล้วก็อ่าผงโกโก้ ผงฟูจะอยู่ด้วยกันอ่าในถ้วยนี้นะคะ มีในส่วนของไข่แดงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ นมกับกลิ่นวานิลานะคะ ก็จะเอารวมกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ วันนี้แม่จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะอ่าเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาล่อนของแห้งนะคะ ก็คือแป้งผงโกโก้ ผงฟูอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ล่อนเลยค่ะอ่าถ้าเป็นเศษแบบนี้นะคะ เราก็กดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หมดแล้วค่ะ เราก็จะเทในส่วนของน้ำมันค่ะ เทไปเลย นี่ก็จะเป็นนมกับกลิ่นวานิลานะคะ เทลงไปเลยค่ะอ่าเสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะเทในส่วนของไข่แดงค่ะ เทลงไปเลยอ่าแล้วก็คนในส่วนของไข่แดงกับแป้งเข้ากันเลยค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่คือไข่ขาว เดี๋ยวเราจะตีในส่วนผสมของไข่ขาวนะคะอ่าส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองก็จะมีไข่ขาวค่ะ แล้วก็ cream of tartar นะคะ เราเท cream of tartar ใส่ในไข่ขาวเลยค่ะอ่าแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้จะใช้น้ำตาลทรายนะคะอ่าเราก็จะตีในส่วนของไข่ขาว เราจะตี speed หนึ่งก่อนนะคะ เราจะตี speed หนึ่งให้เขามีฟองหยาบๆเหมือนกับโฟมล้างหน้าก่อนนะคะ พอเป็นฟองหยาบๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณสักสามรอบนะคะ ตีจนเขาตั้งยอดนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ตั้งยอดนะคะ นี่ค่ะอ่าตั้งถ้าตั้งยอดแล้วแสดงว่าเมอแรงของเราใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปผสมในส่วนที่หนึ่งได้เลยค่ะ การที่เราจะผสมในส่วนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะแบ่งประมาณสักสามรอบนะคะ กะเอานะคะ ไม่ต้องชั่งแล้วนะคะ กะเอาให้ได้ประมาณสามรอบนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองให้เข้ากันดีนะคะ อ่า แล้วก็คนไปนะคะ ตะล่อมไปให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมอีกค่ะ อ่า เติมส่วนที่สอง อันที่สองก็แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำนานนะคะ เราก็เติมในส่วนที่สามค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ เรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้ว อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้แบบแบทเทิลแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำลงพิมพ์ได้เลยค่ะ อ่า เราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศนะคะ แต่เราจะเอาเข้ามุมทุกมุมก่อนนะคะ นี่ค่ะ อ่า เราจะอบไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ประมาณ อ่า ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ เราก็กระแทกก่อนที่จะเข้าอบนะคะ กระแทกให้ฟองไล่ฟองอากาศอีกทีหนึ่งนะคะ สุกแล้วค่ะ เราจะอบ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ อ่า พอสุกแล้วเราก็นำออกจากเตาอบได้เลยค่ะ แล้วเราใช้มีดนะคะ มีดบางๆแซะขอบข้างๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะแกรงนะคะ คว่ำเลยค่ะ นี่ แล้วก็ยกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็นำกระดาษ กระดาษไข่นะคะ เราก็เอากระดาษไข่ค่อยๆลอกกระดาษไข่ออกนะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา อ่า ทำในส่วนของวิปปิ้งครีมด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของวิปปิ้งครีมค่ะ ก็จะมีเป็นวิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ แม่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือ Niagara Farm Fresh Milk เหมือนเดิม ตัวเดิมตัวนี้เป็นตัวที่หอมนัวหอมนมมากเลยนะคะ ตัวนี้แต่ไม่หวานนะคะ แต่เดี๋ยวแม่ก็จะเติมน้ำตาลค่ะ ในส่วนของน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลป่นนะคะ แล้วก่อนที่เราจะตีนะคะ นี่คือผงโกโก้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะต้องเติมวิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะ ในผงโกโก้นิดหนึ่งนะคะ เติมเข้าไปประมาณนิดหนึ่งนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ วิปปิ้งครีมตัวนี้ต้องเย็นด้วยนะคะ เย็นจัดด้วยนะคะ อ่า แม่ก็เติมในส่วนของผงโกโก้นิดหนึ่ง แล้วก็คนค่ะ คนให้ผงโกโก้ละลายนะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณไม่ถึงนาที ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หรือต่อไปเราจะมาตีในส่วนของวิปปิ้งครีมนะคะ เราก็จะทยอยน้ำตาลนะคะ แม่จะใช้น้ำตาลป่นนะคะ อ่า ปิดก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วก็คนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ตีต่อค่ะ อ่า เราตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของช็อกโกแลตผสมลงไปเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตีด้วย speed แรงต่ำสุดนะคะ ไม่ต้องตีนานนะคะ แค่ให้เขา ผสมกันแป๊บเดียวนะคะ เขาก็จะได้เป็นสีแบบ สีน้ำตาลแบบนัวๆนะคะ เป็นสีช็อกโกแลตแบบนัวๆนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็คนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปาดครีมด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เค้กแม่จะตัด แบ่งกันสามส่วนนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะวิปปิ้งครีมที่ตีเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงบีบนะคะ ใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวิปปิ้งครีม อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวสปาตูล่านะคะ หรือว่าตัวปาด ปาดครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวปาดเค้กนะคะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ นำชั้นนี้นะคะ วาง ทับเลยค่ะ นี่ อ่า ต่อไปเราก็จะคุมตัวเค้กหมดเลย โอเคค่ะ เราคุมเนื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้สปาตูล่าเกลี่ยอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า เกลี่ยให้เขา เนียนขึ้นนะคะ นี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เกลี่ยอีกรอบหนึ่ง อ่า เกลี่ยมาเลยค่ะ ตัดมาเลย อ่า ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเซตตัวในตู้เย็นประมาณ สองชั่วโมง ให้เขาเซตตัว สองชั่วโมง แล้วเราก็จะมา คลุมด้วย อ่า ดาร์กช็อกนะคะ อ่า ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะไปทำใน กานาชเพื่อที่จะเอามาราดบนหน้าเค้กของเรานะคะ นี่คือตัววิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ คือไม่มีความหวานนะคะ แล้วอันนี้คือดาร์กช็อกนะคะ อ่า แม่ใช้ดาร์กช็อก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็เอาดาร์กช็อกเทลงไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วแม่จะใช้ในการที่จะเอาเข้าไปในไมโครเวฟนะคะ เข้าในไมโครเวฟประมาณ ครั้งละหนึ่งนาทีนะคะ อ่า นี่นะคะ แม่เอาไปไว้ใน ไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาคนนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่ละลายนะคะ แต่เขาก็จะเริ่มเจอความร้อนเขาก็จะเริ่มละลายนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีความเงาขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีเม็ดของดาร์กช็อกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เขาเซตตัวแล้วนะคะ อ่า อยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ สองชั่วโมงค่ะ อ่า เราก็เทลงไปเลยนะคะ อ่า อันนี้แม่เซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คืออ่ากระดาษที่เราจะเอามาตกแต่งข้างบนนะคะ เราก็ใส่ถุงบีบกระดาษที่เหลือนะคะ อ่า แต่งแบบนี้เลยค่ะ แม่ก็จะเอาทองนะคะ อันนี้คือทองเปลวสำหรับเบเกอรี่นะคะ ไม่ใช่ทองเปลวติดหลังพระนะคะ นี่ทองสำหรับแต่งหน้าเค้กนะคะ เป็นทองที่เป็นของเบเกอรี่นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรก็อยู่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ อร่อยมากค่ะ